สถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร ในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน
ทุ่งสีทองมองสวยวิไล
เสนอรายการร่วมพิทักษ์รักสัตว์น้ำ ช่วง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำ
ลูกทุ่งเสียงทองมีซึมเศร้า ร้องเพลงกันเถอะเราเหมือนดัง
วึงเอ้ยเอ้ยวึง สาววึงบ้านโนนมาว่อหนีแม่หนีพ่อหนีป้าหนีลุง ไปหาเหตุการณ์เหตุงานล้างถ้วยล้างจานอยู่ที่เมืองกรุง กลับบ้านเว้าลาวบ่เป็น ผู้บ่าวเห็นใส่เกิบส้นสูง ทำท่าคือคนในกรุงเดินโยพุงโยกไปสายมา
ห่วย สาววึงแม่นบ่นั่นน่ะ
ห่วยแม่นแล้วแม่นแล้ว
คักโพด สาววึงแม่นบ่นั่นน่ะ มาแต่กรุงเทพแต่เหิงปาดโธมาผู้ดีกว่าเก่าแต่น่าวึง
อย่ามาเรียกเขาอึ่งนะเดี๋ยวตบชักเลยเขาชื่อติ๋มรู้ไหม
ห่วย แกอย่าสิเป็นหายหลายวึงเอ้ยปาดโธจังแม่นทำทาลืมบ้านเนาะไปอยู่กรุงเทพบ่ทันพ่อปีกลับมาบ้านทำทาเว้าลาวบ่ได้
นี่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 อย่ามาพูดพื้นเขานะเขาไปอยู่ไทยดอนรู้ไหม
ได้โดนได้โดน
สาววึงจังแม่นเป็นไฮ ลืมหอดอายลืมทุ่งลืมนาหอดเฮือนก็ยังเว้าไทย จักจังใดอีสาวบ้านป่า ชื่อติ๋มแต่มือเฮืองนอหอดเฮือนพ่อก็ยังวางท่า ลืมฮอดไอ้หนุ่มบ้านนา มาเฮามาไปเฮือนสาววึง
โธ่เป็นจังไดเวิงไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยคือสิได้เงินได้ทองมาหลายนอ
พูดอะไรก่ะแหมฟังไม่รู้เรื่องเลย
วึงเอ้ย พวกอ้ายพวกชายเขามาเล่นนำก็เอาสาดเอาเสื่อมาปูสู่เพิ่นนั่งแหน่เป็นหยังวึงเอ้ย
แม่พูดอะไรนะแม่แม่เรียกติ๋มใช่ไหม
เออ กูเอิ้นมึงนั่นล่ะอีวึง
สาววึง สาววึง สาววึงอย่าเฮ็ดจังสัน อายไทยบ้านอายลุงอายป้า ขอเตือนแม่สาวบ้านนา อย่าทำท่าคือนางสาววึง สาววึง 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 สาววึง
ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน ลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำผลิตรายการโดยชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนคร สื่อออนไลน์เพื่อมวลมหาประชาประมงเขื่อนน้ำอูนบูรณาการส่งข่าวสารแนวทางการประกอบอาชีพการประมงจากอาคารสำนักงานหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร ท่านผู้ฟังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการประมงหรือแจ้งเบาะแสผู้ที่ใช้เครื่องมือจับปลาที่ผิดกฎหมายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 042981171 042981171 ในเวลาราชการได้เลย
โศกนาฏกรรมของความอกตัญญูต่อบุพการี ไม่รู้คุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดแก่นแท้และสายเลือดที่เปรียบเสมือนแม่ผู้ชุบเลี้ยงลูกหลานชาวอีสานมาช้านานนับหมื่นปีสายนี้ชื่อว่าแม่น้ำชี หรือแม่น้ำชีแม่น้ำที่ยาวที่สุดมีต้นธารจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลผ่านจังหวัดชัยภูมิจังหวัดมหาสารคามจนไปบรรจบกับแม่น้ำมูลในเขตจังหวัดอุบลราชธานีรวมความยาวทั้งสิ้น765กิโลเมตรในตำนานชื่อของแม่น้ำชีเกิดจากแม่ม่ายคนหนึ่งอยู่กับลูกสาวสามีของนางเสียชีวิตนานแล้ววันหนึ่งนางไปหาหน่อไม้บนภูเขาซึ่งมีหน่อไม้มากวันนั้นนางไปหาหน่อไม้ได้มากกว่าทุกวันนางจึงได้นำหน่อไม้ที่หาได้ไปขายในตลาดกับลูกสาวของนาง ปรากฏว่าหน่อไม้ของนางขายดีได้เงินมาเป็นจำนวนไม่น้อย เมื่อได้เงินจากการขายหน่อไม้ได้พาลูกสาวไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อของที่ลูกของนางอยากได้ เมื่อนางและลูกสาวซื้อของเสร็จกำลังจะออกจากร้าน เจ้าของร้านก็ได้บอกนางว่าผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆเลย ต่อมามีคนพูดว่าลูกสาวของป้าสวยอย่างนี้ทำไมไม่ให้เข้าไปอยู่ในวังจะได้สบาย ต่อมานางจึงพยายามส่งลูกสาวเข้าไปอยู่ในวัง เมื่อลูกสาวของนางได้ไปอยู่ในวัง ก็เป็นที่หมายปองของชายทั้งหลาย และได้พบรักกับลูกขุนนาง และตกลงใจแต่งงานกัน โดยไม่บอกมารดา ด้วยความเป็นห่วง นางรู้แล้วว่าลูกสาวของนางแต่งงานแต่ไม่บอกนาง นางก็ไม่โกรธและได้เข้ามาหาลูกสาวในวัง เมื่อลูกสาวพบหน้ามารดาก็ทำท่าเหมือนไม่รู้จัก ซ้ำยังไล่เหมือนกับว่าไม่ใช่แม่ สร้างความเสียใจให้แก่ผู้เป็นแม่มาก นางกลับบ้านด้วยความเสียใจ เมื่อกลับถึงบ้าน นางยังคงร้องไห้อยู่ทุกวัน เสียใจกับลูกที่นางรักปานแก้วตาดวงใจที่ทำกับนางเช่นนี้ แม้ชีวิตก็ยอมสละให้ลูกได้ นางคิดว่าในชีวิตของนางไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เพราะคนที่นางรักยังไม่สนใจใยดี นางจึงไปวัดไปหาความสงบในชีวิตที่เหลือน้อยเต็มที ในที่สุดก็ตัดสินใจบวชชีและได้เดินทางไปบนภูเขา ซึ่งนางเคยหาหน่อไม้กับลูกสาวของนาง และได้นั่งร้องไห้บนภูเขาจนน้ำตาของนางกลายเป็นสายน้ำที่ไหลอยู่ทุกวันนี้ และได้จบชีวิตลงณที่แห่งนั้น ชาวบ้านได้เรียกชื่อของแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำชี
ที่จับสัตว์น้ำตามความหมายในพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. 2558 หมายความว่าที่ที่มีน้ำขังหรือน้ำไหลและหาดทรายทั้งปวงที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งป่าไม้และแผ่นดินที่มีน้ำท่วมขังตามธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ดินเอกชนรวมทั้งน้ำทะเลนั่นละคือที่จับสัตว์น้ำผู้ใดใช้เครื่องมือเฮ็ดการประมงเอาเปรียบคนอื่นลงหลักปักผูกขึงลังทวงครอบครองแหล่งน้ำสาธารณะบางส่วนหรือว่าทั้งหมดเอามาสร้างประโยชน์ให้กับตนเองแต่เพียงผู้เดียวบุคคลเหล่านั้นเขาเอิ้นว่าผู้มีอิทธิพล สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวประมงนำกันเองและเป็นสาเหตุให้เกิดการฟ้องร้องและร้องเรียน
กึมเอ้ยเอ้ยกึม บ่าวกึมอยู่บ้านโนนค้อ ตั๋วแม่พ่อ ตั๋วป้า ตั๋วลุง ไปขุดท่ออยู่อำเภอวิเชียร หาว่าเป็นเสมียนอยู่ที่เมืองกรุง กลับบ้านเว้าลาวบ่เป็น ผู้สาวเห็นแล้วมือจกถุง แต่ท่าคือมาแต่กรุง ใส่ทรงลุงมาอวดสาวบ้านป่า ไอ้กึม ไอ้กึม
อะไรก่อนนะ
ไอ้กึมไปอยู่ไส คือหายหน้าหายตาไปโดนแท้
ไปอยู่กรุงเทพ เดี๋ยวนี้เขาชื่อสันติชัยแล้วเด้อนะ
ไปอยู่กรุงเทพฯมาคือดำแท้ บัดคนอื่นไปอยู่มาคือขาว
ก็จะให้ขาวได้ยังไง ก็เราคนดุคนหมั่น ทำงานหนักทั้งวัน
ทำงานอีหยังจั่งว่าหนัก
เป็นเสมียน
อ้ายกึมจั่งแม่นเป็นฮ้าย สร้างตั๋วได้พ่อแม่แบ่งมา อยู่กรุงแต่เมื่อหึงนา ไปขุดท่ออยู่วิเชียรก็บ่ว่า ชื่อเสียงหรือก็เปลี่ยนไป ตั้งชื่อใหม่สันติชัยดังว่า ฟังแล้วน่าขำหนักหนา มาเฮามาไปหาบ่าวกึม ไอ้กึม ไอ้กึมอยู่บ่ ตุ๊ข่อยมาเล่นนำ
กึมเอ้ย กึม น้องนุ่งเขามาเล่นนำก็ออกมาคุยนำเขาแหน่ติ อักอยู่หยังแต่ในห้องแท้เดี๋ยวนี้
พ่อ พ่อ เรียกสันติชัยใช่ไหมพ่อ
เออ บักสันติชัยไง กูเอิ้นมึงละบักกึม
บ่าวกึม บ่าวกึม สั่งเป็นจั่งซั้น สร้างบ่ย้านคนอื่นนินทา ขอเตือนผู้บ่าวบ้านนา อย่าทำท่าคือดังบ่าวกึม บ่าวกึม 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 บ่าวกึม
ห้ามมิให้ผู้ใดใช้หรือมีไว้ครอบครอง เพื่อใช้ซึ่งเครื่องมือทำการประมงดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เครื่องมือโพงพาง รั้วไซมาน หรือกั้นสู้รั้วไซมาน เครื่องมือลี่ หรือเครื่องมืออื่นที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกัน ข้อที่ 2 เครื่องมือลอบพับได้ หรือไอ้โง่ ที่มีช่องทางเข้าของสัตว์น้ำสลับซ้ายขวาอยู่ทางด้านข้างสำหรับดักสัตว์น้ำ ข้อที่ 3 เครื่องมืออวนลากที่มีช่องตาอวนก้นถุงเล็กกว่าขนาดที่อธิบดีประกาศกำหนด ข้อที่ 4 เครื่องมืออวนรุนที่ใช้ติดกับเรือยนต์เว้นแต่เป็นอวนรุนเคย ผู้ใดกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดนี้ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือปรับจำนวน 5 เท่าของสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงแล้วแต่จำนวนใดจะสูงกว่า พระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 ฐานความผิดในมาตรา 67 และบทกำหนดโทษในมาตรา 147 มีผลบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักร บ่าวธรรมรัตน์รายงานจากชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนครด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
ทรัพยากรด้านประมงจะต้องจัดเป็นระเบียบ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าปล่อยพันธุ์ปลาให้ดี หรือเลี้ยงปลาให้เติบโต สำคัญที่ว่าตามธรรมชาติเราปล่อยปลาไปแล้วมันจะผสมพันธุ์หรือไม่ผสมพันธุ์ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็เติบโตตามธรรมชาติใช้การได้ ปัญหาอยู่ที่ในด้านการบริหารการจับปลา ไม่ใช่ด้านการเลี้ยงปลา สถานีประมงต่างๆ ก็ทำแล้ว แต่ที่จะต้องทำก็คือบริหารเกี่ยวกับการจับปลาให้ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527
เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร
ชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนครขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าร่วมโครงการปลูกป่าแต่บ่ปลูกต้นไม้3 ปีเหลือกินเหลือใช้เทิดไทยองค์ราชันกฎเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการมีดังต่อไปนี้ดำเนินโครงการในพื้นที่ทำกินหัวไร่ปลายนาป่าชุมชนป่าสาธารณะที่ทำเลเขตวัดดอนปูตาวนอุทยานหรืออุทยานแห่งชาติในเขตชุมชนของท่านเองวิธีการดำเนินการบ่จุดไฟเผาป่าพร้อมกันซอยดับไฟป่าเมื่อพบเห็นตักเตือนกันยับยั้งกันในชุมชนบ่จุดไฟเผาป่าปล่อยถิ่มรกร้างว่างเปล่าเป็นระยะเวลาอย่างน้อย3 ปีโดยบ่มีการบุกรุกแผ้วถางตัดต้นไม้น้อยใหญ่หรือปฏิบัติการใดๆที่เป็นบ่อนทำลายป่าไม้ครบ3 ปีรับรองทรัพยากรสิกลับมาอุดมสมบูรณ์ปานซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่มีสรรพสินค้าให้เลือกหาเลือกใช้ โดยบ่ต้องจ่ายเงินซื้อเห็ดราหน้าหน้าชนิดน้อยใหญ่ออกตลอดปี กบเขียดกิ้งกากระป๋อมน้อย สวนเสเฮฮาจิ้งหรีดจักจั่นเร่ไรสนั่นป่าทุกย่ามแหลงแมงกินูนซนอยู่ทุกเงากอ พืชผักต้นตอผักหวานปลาอาหารคนกะเบงบานกะลอกกระแตกระต่าย กุดจีน้อยบินเซินเวหา และอื่นๆอีกมากมายขนานับขอเพียงแต่ท่านยับยั้งควบคุมไฟป่าอย่างเดียวเท่านั้นอย่างเดียวบ่ให้เกิด ควบคุมไฟป่าอย่างเดียวบ่ให้เกิด ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ณ ห้องหัวใจทั้ง 4 ของท่านผู้ฟังเองทุกคน แล้วเริ่มต้นโครงการปฏิบัติงานได้ทันทีจากมื้อนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตพี่น้อง พญาศรีสุโธจอมนาคราช หลังจากที่ขุดแม่น้ำโขงแข่งขันกันกับพญาสุวรรณนาคขุดแม่น้ำน่านตรงมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อระบายน้ำออกจากหนองกระแสหรือทะเลสาบเออไห่ในเขตคุนหมิงประเทศจีนตอนบนของประเทศลาวหลังจากที่พญานาคราชศรีสุโธมีชัยต่อสุวรรณนาคขับไล่สุวรรณนาคไปอยู่เมืองสุวรรณภูมิตราบเท่าปัจจุบันพญานาคราชศรีสุโธขุดแม่น้ำโขงถึงทะเลก่อนพญาสุวรรณนาคที่ประเทศเวียดนามคำบัญชาของพระอินทร์จึงได้มอบหมายให้พญาศรีสุโธเป็นเจ้าแห่งบาดาลและเป็นผู้ครอบครองแม่น้ำโขงไปพร้อมกันเนื่องจากว่าพญาศรีสุโธจอมนาคราชมีไพร่พลข้าทาสบริวารและทรัพย์สมบัติจำนวนมากมายมหาศาลเพิ่งได้มาจากหนองกระแสและนครบาดาลเพื่อเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดศึกสงครามและหาสถานที่จัดเก็บมหาสมบัติซึ่งประกอบด้วยเหล็กไหลน้ำผึ้งแก้วเสด็จและเพชรนาคราชจึงได้สั่งให้ไพร่พลเฮ็ดการขุดแม่น้ำออกจากแม่น้ำโขงลงมาทางทิศใต้ในบริเวณตำบลไซบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมในปัจจุบันลัดเลาะไปตามซอกเขาผ่านที่ราบและภูเขาหลายแห่งลงไปทางทิศใต้ผ่านอำเภอบ้านแพงอำเภอบึงโขงหลงอำเภอเซกาอำเภอคำตากาอำเภอบ้านม่วงอำเภอสว่างแดนดินอำเภอบ้านดุงอำเภอทุ่งฝนอำเภอหนองหานไปสิ้นสุดจุดภูผาเหล็กที่อำเภอซองดาวในเขตจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นจุดสุดท้ายปลายเทือกเขาภูพานนี่คือเรื่องเว้าปะล่ำปะล่าที่มาของแม่น้ำสงครามที่อุดมสมบูรณ์เลี้ยงลูกหลานชาวประมงและคนไทยในลุ่มน้ำสงครามหลายร้อยหลายพันปีผ่านมาแล้วแม่น้ำสงครามทรัพย์สมบัติของพญาศรีสุโธจอมนาคราชเป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยมีป่าบุงป่าถ้ำมากมายตลอดลำสายน้ำปัจจุบันมีความเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วลูกหลานบ้านเฮาเติบได้ใหญ่มาล้วนแล้วแต่อาศัยภักษาหารความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำสงครามจนเติบใหญ่สมควรสร้างจิตสำนึกบริหารจัดการทรัพยากรในลุ่มน้ำสงครามตลอดสายแม่น้ำโดยเฉพาะทรัพยากรประมงให้ฟื้นฟูเกิดความยั่งยืนตลอดไปซั่วลูกหลานครองแชมป์ทรัพยากรทางด้านการประมงเป็นแชมป์แห่งแม่น้ำสงครามแชมเปี้ยนแม่น้ำสงครามตลอดกา
ร
พี่น้องครับเฮามาซอยกันสร้างมูลมั่งให้ลูกให้หลานแบบบ่ต้องใช้เงินซื้อคือการบริหารการจับปลาแบบพอเพียงบ่สกัดดาวรุ่งปลาช่วงผสมพันธุ์และวางไข่หรือหากท่านจับมาได้100ให้ท่านปล่อยไปจัก10ปลาไม่สิเกิดเป็นแสนหวงแหนให้ลูกหลานเฮาเด้อ
ร่วมสนับสนุนฟื้นฟูเพิ่มปริมาณพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วไปหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนครหมายเลขโทรศัพท์ 042 981 171
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดพายเดต้องการจะมีชายใดพายเดต้องการไม่ต้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องไปตาม หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย คอยแรมปีน้องนี่ยังอาย คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย คิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
ทุกคืนวันฝันเห็นหน้าทุกคำจาอยากเอื้อนเอ่ยว่าคิดฮอดจังเลย จากคนเคยได้นั่งเว้าว่าฮักเจ้าบ่นายแหนง ดอกสะแบงกะหล่นแล้ว ต้นบักแงวออกเป็นหน่วย อ้ายคิดฮอดคนสวย จากคนรวยความคิดฮอดอยากกอดเจ้าเว้าสู่วัน เวลาผันหมุนไปหน้าต้นพฤกษาฟ้าแปรเปลี่ยน หัวใจอ้ายกะวนเวียนบ่เคยเปลี่ยนคำฮักเจ้า ถึงสิเศร้ากะซ่างตาม หากความฮักอ้ายเป็นน้ำคงลอยตามท้องฟ้ามนตกจากฟ้ากลายเป็นฝน ใส่หน้าคนที่คิดฮอดสินำกอดบัดห่มกางน้องหล้าเอ๋ย
ลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำมีความยินดีที่ได้ประชาสัมพันธ์ส่งข่าวสารที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพการประมงต่อพี่น้องชาวประมงบ้านเฮาและทุกท่านผู้ฟังที่สนใจพร้อมกับขอกราบขอบพระคุณศิลปินเจ้าของผลงานเพลงดนตรีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทางรายการได้ขอมาประกอบการนำเสนอทุกช่วงทุกตอนโดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้อนุเคราะห์ร่วมบูรณาการช่วงเวลาออกอากาศเพื่อส่งข่าวสารให้ได้ครอบคลุมกว้างไกลหลายขึ้นในเวลานี้พักไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจึงกลับมาพ้อกันใหม่